สวัสดีครับสวนสมสิน คลิปนี้เราจะมาคาริเบตเครื่องวัด EC กันนะครับ เครื่องวัดตัวนี้ผมซื้อมา เจ็ดแปด เดือนแล้วยังไม่ได้คาริเบตเครื่องเลยนะครับ การคาริเบตก็คือจะทำให้เครื่องเขาตรงนะครับ ค่าเขาตรงนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ h&m นะครับนี่ครับ ใช้วัด EC แล้วก็อุณหภูมินะครับ ส่วนมากก็อุณหภูมิไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ใช้วัด EC อย่างเดียว วันนี้ก็จะมาตั้งค่าให้เขาตรงนะครับ เครื่องนี้ผมซื้อมาราคาประมาณ แปดร้อย บาทนะครับ ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวนะครับ แนะนำนะครับตัวนี้นะครับ การคาลิเบตผมจะใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ น้ำยา หนึ่งสี่หนึ่งสาม ยู เอส ซี เอ็ม นะครับ น้ำยาตัวนี้เขาบอกว่าเก็บได้ประมาณ สิบ เดือนนะครับ เกือบถึงปีครับ เอาใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับปิดเปิดก่อนนะครับนี่ครับ ตัวตั้งค่าเขาก็คือเราตั้งข้างหลังนะครับ ถ้าเขาค่าเขาเพี้ยนนะครับ เดี๋ยวลองวัดกันดูนะครับ เห็นไหมครับ จึ๊บหลังจากเราปรับไปสักพักหนึ่งครับ เราก็จะได้ค่าที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยววัดค่าดูนะครับ นะครับ หนึ่งจุดสี่สาม นะครับ เห็นไหมครับ ตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ถึง สี่สอง นะครับ มัน มันเพี้ยนมันนิดนึงครับ อ่า ลงแล้วครับ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่คือค่าที่เราต้องการนะครับ เอ่อ ตอนปรับเนี่ยมันจะปรับยากนิดหนึ่งนะครับ ต้อง ต้องค่อยๆปรับไปนะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ